มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ นครศรีธรรมราช ไม่ใช่นะครับต้องขออภัยขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ต้นทางตรังนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับสี่สองหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับ สี่สองหนึ่งสี่นะครับ Alsthom นะครับ ทำขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ต้นทางตรังนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ